อ้ายกินข้าวเช้ามา
กินนะ จุมเจ้าได้ใช่ กินแล้วเนาะ
คือว่ายังทันกินคือเห็นซื้อปลามา
บ่ มันอยู่นี่บางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีดอกอ้ายเลยชื่อมาแต่เชโนเลย
โดย
ยันบ่มีอันนั้น บ่มีคู่มื้อ ก็เลย ซื้อขึ้นมาพี่เลย ตัวนี้บ่ได้ปาดบ่
บ่ใส่เลยก็ได้
ขับเลยบ่
โดย มันเป็นตัวกลางเลย มันอยู่ถึง
ลุงเนาะไปใช้สามมื้อนี่
พ่ออยู่หน้า
ไปนาบ่
โดยข้างหน้าน้องจ้อยยังสิได้ออกคือกันน่ะ
สิออกนาพุ่นบ่
โดยปั่นเข้าไอ้
โอ้ ปั่นข้าวได้แล้วบ่ได้ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางอัน น้องจ้อยน้องชาลาเนาะผู้อยู่ฝั่งนั้นตอนนี้บ่าวเวียงขับรถเข้ามาจอดไว้เฮือนน้องดาวจอดไว้โฮมพี่น้องมันแดดเนาะ ครับขึ้นมาสายแน่มื้อนี้พี่น้องเพื่อซ่อมรถรถเพ ซ่อมรถก็เลย ขึ้นมาสายแน่ พอดีสิไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วบ่าวเวียงซื้อปลามาตัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ปลานิล โตละโลปลาย ไปให้เขาน้องจ้อยก่อนเฮ็ดกินตอนเว้นพี่น้องเอ้ย จังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง แวะเวียนเข้ามาทางนี้บาดนี้ บรรยากาศแดด แดดดิมื้อนี้ อึ๊บ รอขึ้นอันโค้งนังคา ทางน้องดาวสิได้มา ซอยทางเขาน้องจ้อย โอ้ สบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดี
โดย เอาอ้ายซื้อปลานิลมา
โดยขอบใจหลาย
โดย เพื่อนั่นก็มันก็คือสิตายแล้วล่ะ เนี่ยเพื่อขึ้นมาฮอด ก็ซื้อมาแต่เซโนผู้บ่ได้อันซื้ออยู่พี่ยันบ่มี ไว้ มันเด็กคานกลางนี่เนาะ
โดย
เบิดเท่านี้บ่เด็กเฮาเบิดเท่านี้บ่
ยังอยู่ในมีสามเส้น
อยู่ในก็ยัง
ยังสามเส้น
สามเส้นกับน้ำมัน
เส้นเดียว
เส้นหนึ่งกับ เส้นน้อยเนาะเด็กปอกนะเนาะ
โดย
ยังใช้ตัวนี้สิหรอวะยังตัวคานฉันตัว พวกนี้
โดย
ตัวนี้ก็เอาตัวนั้นต่อดอกว่าเนาะ คานยาวนี่
มันคานเป็นทางตัด
มันสั่นอยู่ตัวนี้เนาะ จะว่าพออยู่จักเนาะ เส้นใหญ่นะ ตัวนี้มันได้ใส่เด็กปอกนำบ่ตัวคานชัน
ใช่
ใส่คือกันบ่
โดย
<laughs> อ้ายลืมเลย คำสิบ่พอก็บ่พอเด็กปอก
อ้ายกินข้าวเช้ามา
กินนะ จุมเจ้าได้ใช่ กินได้เนาะ
คือว่ายังบ่ทันกินคือเห็นซื้อปลามา
บ่ มันอยู่นี่บางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีดอกอ้ายเลยชื่อมาแต่เชโนเลย
โดย
ยันบ่มีอันนั้น บ่มีคู่มื้อ ก็เลย ซื้อขึ้นมาพี่เลย ตัวนี้บ่ได้ปาดบ่
บ่ใส่เลยก็ได้
ขับเลยบ่
โดย มีแต่ตัวกลางเลย
ลุงเนาะไปใช้สามมื้อนี่
พ่ออยู่นา
ไปนาบ่
โดยทางหน้าน้องจ้อยยังสิได้ออกคือกันน่ะ
สิออกนาพุ่นบ่
โดยปั่นข้าว
โอ้ ปั่นข้าวได้แล้วบ่ได้
โดยเกี่ยวแล้วบ่ล่ะ
เออ
หมดเรียบร้อย
คนขึ้นมาลานเรียบร้อย
โดย
สิปั่นมื้อนี้
ทั้งปั่นทั้งคน
ปั่นได้กับคนมาบ้านบ่
โดย
โอ้ ปั่นได้กับคนมาบ้านเลย
โดย
เขาปั่นนะบ่เดี๋ยวนี้นะ
ยัง
ยังถ่ารถปั่นอยู่
โดยเฉพาะว่ารถปั่นมาเพิ่นเข้ามานำเอา
อืม
เข้ามาเอา มาสายเดียว
แม่น มาผู้เดียว หมู่ก็เขายังเกี่ยวข้าวอยู่เขายังบ่แล้ว
อ้ายแล้วความมือ
แล้วอันก่อนเพราะว่า ใช้ข้าวรอเด้อบ่ได้มีข้าวอันนี้ ใช้ข้าว
รอกระทง
รอเบิดเลย บ่ตรงเลยบ่มีข้าวกะนะ มันก็เลยได้ไวนี่
กระดองสุกก่อนหมูเนี่ย
มันสุกเด้มัน กะเฮาเฮ็ดแต่หัวปีแล้วมันสุกไว แสดงว่า มีแต่อัน มื้อนี้
โดย
อันเฮ็ดกับข้าวนี่เนาะ
จักสิแล้วบ่แล้วว่าคนลองเบิ่ง
ฮะ
จักสิแล้วยัดปั่นแล้วแต่คนยัดคนบ่แล้ว มีปั่นคันเดียว
อ๋อมีรถคันเดียว หารถหมู่นะไปขนซอยเขาขนไปชอบเขาใช้ไล่เทื่อจักชอบขนมาแต่เก่า เที่ยวหนึง
ประมาณ10ปลาย
เออ
หา
มันขวมห้วยบ่
บ่โดยบางทีก็ใส่ลายกับเช้า
อ๋อ
คันคือรถดีแน่นะ
คำเมือนรถมาตรฐานแน่เนาะ
โดย รถบ่ดีก็บ่กล้าใส่ลาย
อืม แสดงว่าอันเฮ็ดอันนี้ จักหน่อยนี่ก็สิได้พากันออกนาเนาะ
โดย
แต่เมียนตัวนั้นให้มันแล้วก่อน
โดย
มื้อหน้า
แม่นช่วยถอยทองก่อน
ให้เพิ่นมาพี่เนาะ
โดย
บัดเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะได้มาเฮ็ดเวียกช่วยเฮา
ไวขึ้นแล้วบัด
โดย
ว่ารีวิวทางเขาแล้ว ลงแต่ละมื้อก็ลงสายแน่อยู่ มีแต่ส่งแล่นไปส่งแม่ส่งน้องนั่นแหละ
อ๋อ
ไปส่งฮอดนาไปแต่เช้าแล้วก็กลับมาก็เฮ็ดเวียก
ตอนนั้น เช้าแต่ละมื้อเนาะ
โดย
ตอนเช้าแต่ละมื้อต้องไปหาไปส่งเพิ่นชูเพิ่น
โดยส่งข้าวอันเอาข้าวเอาน้ำลงไปส่งให้เพิ่น
อืม เอาอยู่นาบ่ได้มีคนนอนบ่ซะ
อืม
ไผนอน
น้อง
อ๋อ
น้องสาวเด็กนี่
อืม แปลว่าทางเงิน ทางแม่นึ่งข้าวนึ่งหยังอยู่บ้านพี่
โดย
เดี๋ยวเฮาเอาไป
โดย
อืม
บางทีก็นึ่งบางทีก็บ่ได้นึ่งให้น้องนึ่ง
เว้าง่ายว่าเขาเฮามีแนวกินเฮ็ด อยู่บ้านนี่ก็แม่นเฮาเฮ็ดไปเนาะ
โดย
โอ้
คันซื้อมาแต่บ้านยามมันสายก็เฮ็ดแต่พี่ออกไปพู้น
โอ้
แต่เช้าแล้วก็ใส่หม้อใส่หยังออกไป
อืม
อยู่กับบ้านนอกตื่นเช้ามาเวียก
เอ้าเพิ่นเกี่ยวว่าเพิ่นจ้างคนเกี่ยวข้าววานนี่ก็เกี่ยวแล้วก็เอาขึ้นเลย
จักคือสิแม่นแล้ววะ เพิ่นขนมื้อนี้นำนะวะ
อืม
เพิ่นมัดมื้อนี้แล้วมัดแต่เช้า
อืม
ขนขึ้นเลย
โดย มันเข่ามันกอยแหละเนาะ
โดย
เอามันบ่คือเข่าอันนั่น มันแห้งมันหยังนะเอาขึ้นได้ แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิปั่นมื้อนี้ติ
โดย
ใครอยู่กำหนดปั่นหลายคันมันเฮาบ่ท่ารถ
ในบ้านจะคันสองคันใส่
รถในบ้านนี่บ่ปั่น
โดย
ต้องเอาเด็กนั้นมาหาตัวนี้ก่อนมันก็ ใช้เด็กนั้นกดเด็ก
คนที่ทับเขาก็ได้
ฮะ
คนที่ทับเขา ฮ้อนแดด แดดแห้ง
แดดมันแบบมันบ่ได้ลมแฮงคือแต่เก่าเด้มันเลยอยากร้อนแน่
มื้อเช้านี่แบบเย็นเย็น
โอ้เต้มื้อเช้านี่หนาวแฮงอะดิ
โดย
ไอ้จนขี้งอก โอ้คือเย็นคือนั่นแท้จะบั้นแท้นี่วะ
ดึงขึ้นก่อนเจ้า
ดึงให้มันห่างกันก่อน
ได้บ่ ตัวนี้บ่ บ่
ให้อ้ายเฮ็ด <laughs> ຍັງບໍ່ເຄີຍເຮັດ ເຮັດບໍ່ເປັນເດ້. ປິ່ນເຫຼັກຕົວນະ ເຫຼັກອັນ ມັນ ປິ່ນໃຫ້ມັນອັນນັ້ນກ່ອນ.
ໃສ່ດູຈ້ອຍ.
ມີແຕ່ວ່າຄຳເຮົາບໍ່ຢູ່ກໍເຄື່ອງຂອງກໍເກັບເຂົ້າໄປໄວ້ຈະດີນະ.
ໂດຍ.
ມັນຢ່າງຢາຍ ດຽວເຮົາບໍ່ຢູ່ຢ້ານຄົນຈັບໄປ.
ອ້າຍໄດ້ບອກນຳນ້ອງໆບໍ່?
ຮະ?
ບໍ່ໄປນຳນ້ອງໆບໍ່?
ຟັງເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ອ້າຍຊິລົງຄລິບກ່ອນ.
ໂດຍ ຖ້າພໍ່ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ເພິ່ນບອກໃຫ້ຊວນຢູ່.
ຢາກໄປຢູ່ນະ ມັນຫາກຢ້ານວ່າໄປພຸ້ນແລ້ວມັນບໍ່ມີສັນຍານ.
ລົງຄລິບແລ້ວກ່ອນກໍໄປ ໄປກິນລາບເປັດລາບໄກ່.
ບໍ່? ມີຄົນຢາມນະບໍ່ໄຊນະ?
ໂດຍ.
ໃຜຢາມ?
ຢາມເອງ.
ໂອ້ ຢາມເອງເລີຍ.
ໂດຍ ນ້ອງຈ້ອຍລະຢາມບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ຄຳບໍ່ມີຄົນຢາມ ຈັກໜ້ອຍຜູ້ໃໝ່ມາຢາມແຮງແລ້ວເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ໂອ້ ມີເດ້ຄົນຢາມ.
ບໍ່? ຊ່ຳນຳມັນຕ່ຳຊ່ຳເນາະ. <laughs> ເອີຍ ຄົນເອົາແລ້ວ ໃສ່ນ້ອງຈ້ອຍນີ້ ມີ
ປາຫຼາຍເດ້.
ໂອ້ ມີຂະໂມຍເຂົ້າມາຍາມໃສ່ນ້ອງຈ້ອຍ ໄມ່ມີອະໄລເລີຍ. ເຂົາກໍບໍ່ເກັບກ້ອນດິນແຮ່ເນາະ ຍັດເຂົານີ້. <laughs> <laughs> ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍເອົາກ້ອນດິນແຮ່ນີ້ແຫຼະ. ມັນກໍເລີ່ມແລ້ວຫຼາຍນີ້ນະ ແຖວນີ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ ເລີ່ມປັ່ນຫຼາຍ ຫຼາຍຄົນ.
ທາງພຸ້ນກໍເປັນທົ່ງນາບໍ່ ຜັກນະ?
ໂດຍ ທົ່ງນາກວ້າງນະ.
ບໍ່?
ນາປົງ ມັນເປັນປົງເປັນຫຍັງ.
ຫາກແຕ່ວ່າຢູ່ພີ້ມັນເປັນໝູ່ບ້ານຄົນບໍ່ ຄືວ່າທາງລົດທ່ຽວເຂົ້າໄປຕະຫຼອດເສັ້ນນີ້?
ເປັນເຮືອນ ເຮືອນ ໝູ່ຫຼັງໃຫຍ່ເດ້ ເພິ່ນເຮັດເຮືອນ.
ເຮືອນອັນນີ້ ໝູ່ບ້ານຕົວໃນນີ້.
ໂດຍ ມີເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງນະ. ມີແຕ່ນາຄົນເຂົາ.
ອໍ
ສອງບໍ່?
ຫຼັງນີ້ເປັນຫຼັງ
ຫຼັງສອງຫຼັງນີ້ແຫຼະ. ໃນປ່ານີ້ກໍມີນະຫຼັງ ກຳລັງ
ອໍ
ກຳລັງເຮັດ.
ເອີ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າມີໄຟມີຫຍັງບໍ່?
ໂດຍ ກໍຕໍ່ມາແຕ່ບ້ານໃຫຍ່ປະມານນັ້ນ. ເພິ່ນຂາຍອັນດອກໄມ້ບໍ່ ດອກຫຍັງ ດອກກະເພັດປະມານນີ້ ເພິ່ນເຮັດຂາຍ.
ດອກກະເພັດແບບໃດ ດອກກະເພັດ?
ເປັນດອກແບບຄົນໄທ ຄົນແບບຄົນລວຍໆ ເພິ່ນມັກຊື້ຫັ້ນນະ. ເປັນດອກເປັນຕຸ່ມເປັນຕຸ່ມ ເປັນໜ່ວຍເປັນໜ່ວຍມົນໆນະ ຈັກດອກເພິ່ນ
<coughs>
ແບບເພິ່ນເອົາມາຕັ້ງເອ້ຕາມໜ້າບ້ານ.
ໂອ້ ຂາຍດອກ ອັນກົກ ອັນດອກໄມ້ເຄື່ອງປະດັບ.
ໂດຍ. ມີຄົນເຂົ້າມາຊື້ຫຼາຍ. ດອກລະພັນ ດອກ 500 ເພິ່ນຂາຍ.
ບໍ່?
ແພງ. ງັດ
<coughs>
ໄປເລີຍ.
ຜິດໄປແລ້ວ ຖືກຢູ່ບໍ່? ຮະ? ມັນຄົດ ເຫຼັກມັນຄົດເນາະ.
ໂດຍ. ເອົາມາຕັ້ງໃຫ້ມັນດີໆ.
ເຈົ້າອ້າຍໃສ່ຫຼາຍໂພດ ບໍ່ຢາກ ຈັກປອກ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ນັບເບິ່ງ. ຫຼາຍກໍເອົາອອກ ຈັກປອກໃສ່ອັນນີ້
13.
ເຫັນກາຍຢູ່ເບິ່ງ ຄືຫຼາຍແທ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 ແລ້ວຢູ່ນີ້. ອ່ະ ຍ້າຍເນາະ.
ມີສອງອັນ.
ມັນຫຼຸດເລີຍ. ບິດກ່ອນ ບິດພໍມັນອັນນັ້ນກ່ອນ ໄດ້ຈັ່ງສຸກລົງ. ບິດໃຫ້ມັນກ່ຽວກ່ອນ. ເດີ ໃຫ້ສຸກລົງມັນ ບິດລົງມັນ.
ມີແຕ່ວ່າມັດອັນຫ້ອງນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງ ເກັບເຄື່ອງໄວ້ ທ່ອນໄວ້ ອັນເປັນຄຸເປັນຫຍັງກະ ຢ້ານອັນເຂົາຫິ້ວໄປ. ພວກສາຍຟືນສາຍໄຟມັນຍັງເກັບໄວ້ເປັນລະບຽບ ເພາະວ່າມັນຄົນບໍ່ຢູ່ເດ້ ຄົນບໍ່ຢູ່ມັນງຽບ ຢ້ານເຂົາຈັບໄປ. ເຄື່ອງເກັບຂອງເນາະພີ່ນ້ອງ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍເຂົ້າມາຮັບຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນຳກັນ ກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ມາອັບເດດນ້ອງໆເຮັດວຽກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືວ່າວານນີ້ຫຼັງຈາກເຮົາຊື້ດິນເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກະພີ້ພໍດີເບິດ ກວມມັງກອງດິນຊາຍພີ້ ເປັນທີ່ຂອງນ້ອງຈ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນເຮືອນຂອງເພິ່ນ ອັນນີ້ຄືທາງວານນີ້ກະລຸງກະບໍ່ຢູ່ ນ້ອງສະດາກະໄປສົ່ງໝູ່ເພິ່ນ ກະເລີຍອັນບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກຕອນແລງ ກະບໍ່ວຽງກະບໍ່ໄດ້ອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຄືວ່າເຂົ້າມາມື້ນີ້ກະພໍດີມີແຕ່ຊິອັນທາງນ້ອງໆເພິ່ນມັດຄານໂຕນີ້ ມັດເຫຼັກຄານໂຕນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໄປຂົນເຂົ້າມາໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂົນເຂົ້າມາໄວ້ ເພິ່ນຊິປັ່ນເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນວ່າເນາະ. ກະເລີຍຊິເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວໃຫ້ນ້ອງໆເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງໄວ້ ແລ້ວກະມື້ໜ້າມື້ໃນຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຖ້າວ່າຜິດພາດການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຟັງເບິ່ງຄຳບ່າວວຽງລົງຄລິບ ຫຼືວ່ານັ້ນແລ້ວ ຄຳວ່ານັ້ນແລ້ວຈັ່ງຊິໄປນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປອັນເບິ່ງເພິ່ນປັ່ນເຂົ້າຢູ່ທາງນາລຸງ ຄຳວ່າບໍ່ໄດ້ໄປກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດກະຝາກນຳຄືເກົ່າ FC ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕິດຕາມນະຮັບຊົມ ດຽວມື້ອື່ນຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນໃໝ່. ສ່ວນຄລິບນີ້ກໍໄປກ່ອນແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.